เอ้ย แม่งรอเลย มีเอฟเฟกต์บ่วะ เออรอโพด นี่ก็จังไหม โอ้ เบาเอฟเฟกต์ดีกว่า เออ เรียบร้อยเอ้า พี่น้องก็เข้ามาแล้ว สวัสดงสวัสดีกันครับ สวัสดีเพื่อนนะครับใครเพื่อนมึงครับ อืม โอ้สวัสดีครับพี่สิงโตนำโชคนะครับผม โอ้ผลงานเพลงขวานบินเพิ่นเนาะ นะครับได้รับความนิยมหลายนะครับผม จักดังมาได้จังใด แบบนี้เขาเอื้นว่า เล่นของนะครับผม แมนครับ แมนยูชนะลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ นะครับ เพื่อ ยูโรป้าหน้ามึงสิครับดนุเดชบุพชาติ หวัดดีผีไม่ใช่ผีครับคน อืม ใครที่เข้ามาแล้วก็มาหัวเราะทำไมครับผมของฝาก คุณสุภาวีซูก้านะครับก็ถามของฝากนะครับมึงเป็นแม่กูเหรอครับกูต้องซื้อของมาฝากมึงครับ อืมเงินกูเหลือก็บุญกูแล้วเนี่ย สวัสดีครับพี่เบิ้ลอย่าเอาชื่อ ผมหน้าตาดีครับ มีสองประเภทนะครับคนที่เราจะชื่นชมตัวเองได้หนึ่งเป็นประสาทเป็นบ้า สมองเสื่อมนะครับมีมีปัญหาทางจิต มีไม่กี่อย่างนะครับคนที่ชมตัวเองนะครับก็คุณสิงห์ทองนำถ้วยก็ชมตัวเองไปแล้วนะครับผม ไอ้กล้องคือบ่เอาหน้าเจ้าของคืนกล้องครับ ก็หน้ากูตัวนี้ ก็ต้องขอบคุณทางสโมสรนะครับแมนยูเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรชั้นนำระดับโลกนะครับสโมสรอันดับหนึ่งของโลก ใบนี้เลยนะครับผมก็ เปิดตัวเสื้อวันนี้นะครับก็ส่งมาให้เลยนะครับก็ หาซื้อได้ตามคลองถมทั่วไปนะครับผม ไปเที่ยวสนุกไหมคะนะครับกับม่วนตัวอืม ไปเที่ยวมันไปเหตุงานเนาะ ล่อ ล่อเป็ดให้นะครับอาจารย์โอ้ยจะไปหาว่ากับเจ้านะครับผมบางทีมนะครับเกรงใจเพิ่นนะครับ ด้วยความที่แบบว่าเขาคุยไว้หลายเนาะ นะครับ ขี่คุยมาฮอดเอาเละเป็นโจ๊กเป็นเจ๊กเอาเด็กน้อยลงกัสนะเพิ่นว่าอืมบัดแพ้มามันมันอ้างว่าเอาเด็กน้อยลงโอ้ เป็นไดเอาสุดใหญ่ลง บักหยังบัก กองหน้าค่าโตน จักเท่าใดล้านนั่นน่ะ อืม หามึง นกนางนวลกูปิ้น มักว่าเบิด ผู้ทำประตูสูงสุด เตะขึ้นไปหาพ่อหาแม่งบางเทื่องนั่นนักเตะกตัญญู หนาวบ่บ่หนาว อืมฮ้อนคือขี่นี่ สวัสดีนุกปลายมาบอดนะครับ บ่ต้องถามดอกน้อยสองตัวนะมันเคียงข้างกันอยู่แล้วนะไปใช้ไปกันเบิดละ ไอ้เบิ้ลเจ้าคือรอแท้ อืม กูซื้อกล้องไว้เลย เออเพิ่นมาส่งของ พี่ ผู้ใดข้างหน้าบ่ ไปไปรับเนี่ยเพิ่นมาส่งของ เขาจะมาส่งของ ทำไมหน้าคุณเหมือนก้องห้วยไร่จังเลยครับอ๋อขอบกูนี่แหละครับผมขอเลขหนะครับอืม แต่กูยังเอาตัวเจ้าของมารอดสวัสดีครับไอ้สิงโตนะครับ เสื้อแข่งยูโรป้าบ่ครับ ป้าหน้ามึงเลย ยูโรป้ายูโรลงหน้ามึงสิ ทีมมหาเทพเขา การมาของเทนฮากคือการ กลับมาเพื่อ ทวงบัลลังก์แชมป์ ครับผม วันศุกร์พ่อกันอยู่ร้อยเอ็ดเดอไอเออ วันที่ยี่สิบสองนะครับ เอาคิวงานเลย สิบเก้า สิบเก้าก้องห้วยไร่สิงโตนำโชค โน้ตอุดมจาพนมยีรัม นะครับคอนเสิร์ตใหญ่ดีใจน้ำแช่มโชว์ตัวน้องโอ้ คือว่าดีใช่ปะ ดีครับเสื้อมีรสนิยมมากครับแมนครับผม Happy Birthday ครับกูบอกให้ได้เกิดอยู่หามึง วันที่ยี่สิบมีงานอยู่ รายการเพชรตัดเพชรนะครับท้ายรายการ ไปให้บักเบิ้ลปวดประสาทอยู่หันละ บักห้าก็จะเป็นแต่งสุดอย่างออกมา เสียเวลาก็มันหาพอบอยู่นะมือละครึ่งชั่วโมงแทนที่สิได้กลับมานอนนะครับ แต่เก่งนะครับเด็กๆเด็กๆเพชรตัดเพชรมันไม่เด็กๆดอกก็เป็น พี่ๆนักร้องนะครับทุกคนมีความสามารถกันหมดแล้วเอามา สร้างความสนุกให้กับ แฟนเพลงเฉยๆ เมียกูเอิ้นมาสูกิน แล้วกูหลอน แมนยูกากเหมือนกันนะเนี่ยกากหน้ามึงสิ ชนะก็ชนะทีมโคตรกากไป สี่ศูนย์ นะอ่าโอเคถ้าแมนยูกากก็ต้องชนะทีมที่กากมากๆไป สี่ศูนย์ นะครับ อืม วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดผมไป งาน ที่แพร่ครับยี่สิบสอง ร้อยเอ็ด ยี่สิบสาม เชียงใหม่ยี่สิบสี่กรุงเทพ นี่อย่างวะคิวงานกูคือมั่วใช่ปะเลือกก็บ่ได้ อืมป่านได้ของงานหลาย เสื้อมีรสนิยมมากครับผมแม่นครับผมเป็นเสื้อมหาทีมครับมหาเทพ ก็ ก็คิดว่าที่สุดอะที่สุดของโลกเลย ไอ้กองมีเมียจะคนครับมีคนเดียวครับหลอนอืม เจอปีศาจแดงเข้าไปหลอน มีแหนบบ่ถามป้าเนี่ยขอแหนบเนี่ย แหนบ เผาเสื้อทิ้งถ้าเสื้อนะโอ้ยบักหามเอ้ยเนาะมึงใส่เสื้ออย่างนั้นนะ ใส่เสื้ออุดรพิษ <laughs> หามึง มื้อนี้เจ้าคือทรงรอนะครับกูรอกูมื้อละแต่ว่าสูบ่เคยค้นพบกูซื่อๆหรอกว่าแต่กูโง่ข้ากูบ่รอกูสิได้เป็นพระเอกหนังบ่ซุ่มหา พรุ่งนี้ไปเตะบอลกันไหมครับทีมพี่บอยท่าพระจันทร์พรุ่งนี้ผมอยู่ไหนอ๋อพรุ่งนี้ผมมีงานกับไปกับเฮียโน้ตครับ หงยิ้มมาเยอะแล้วให้ผีเขายิ้มบ้าง มันไม่เกี่ยวกับยิ้มหรอกครับมันเกี่ยวกับความกากครับชนะในลีกให้ได้ก่อนจังค่อยเว้า <laughs> เป็นความมึงล่ะ เสื้อหล่อมากครับผมหน่อยมีแต่คนโง่แต่ว่าเสื้อกูกาก ผู้ใดเห็นก็ว่าเสื้อกูหล่อเบิดนั่นล่ะ สวัสดีทักทายกันนะครับผมพี่น้องแฟนเพลงโอ้ยจะมันมีแต่ผู้กวนตีน นะครับแพงแบ่งปันคือเก่านะครับ กวนตีนมาได้กับแพงคือเก่าล่ะครับผม โอ้โห เล็บกู มุนเบิด พูดเพราะๆสักไลน์สิครับพี่เบิ้ลอ่ะมา สวัสดีพี่ก้องฟาร์มมีวันหยุดไหมคะ ฟาร์มมีวันหยุดอันไหนอีลีน่าคาเฟ่นะบ่ บ่หยุดจักมืออีหล่ะแต่บางคนบ่ค่อยไปนะครับผม คือเอาผ้าเช็ดโต๊ะมาใส่โอ้ย อีควายเอ้ยอย่างมึงโอ้บักต้นบักควายมันอีควายคุณโทนี่บักแตงโม อืม ก็หลายกูอยากอาย รอเก่าหรอกกูนะ อย่าใช้คำว่าริเวอร์กับผมได้ไหมผมไม่ชอบคำว่าแม่น้ำ ทีมแม่น้ำสระ ทีมแม่น้ำสระว่ายน้ำครับแปลเป็นไทยก็ได้ คือว่าไงว่ากระหน่อมแนมออนน่ะสระว่ายน้ำมันออนนะครับ บ่คือกับแมน แมนแปลว่าผู้ชายเช็ดเช็ดแปลว่าทำให้สะอาด เช็ดเตอร์ เช็ดเตอร์กำลังเช็ด ยูไนเต็ดโอ้ดีซื้อดีแฮง ทั้งบ้านเกี่ยวเข่าไว้เนาะบักบักเวนมึงหากระดำเมื่อวานนี่ สวัสดีอาวอครับ ลมลมพัดหัวระวังเป็นหวัดเด้อ ลมพัดหัวอ๋อครับ ผมเป่าผมครับอาผมเพิ่ง กลับมาถึงบ้านเราแล้วผมก็เก่าได้เลย สวัสดีครับพี่แซคไม่ไล่อืมอ๋อไปเนาะ เจ้าบอคีไล่แทะเดี๋ยวนี้เจ้าบอคีไล่แทะเดี๋ยวนี้เจ้าบอคีไล่แทะเดี๋ยวนี้คืออย่างไร Happy birthday to you ครับอ่า Happy birthday ครับผม มาทันดำนาอยู่บ่ละกล้องบ่ทันครับผมบ่ทันผมบ่ดำอยู่แล้วครับผมเก็บเฮ็ดอย่างเดียวสวัสดีครับพี่ก้องฝากช่วยโปรโมทฝากร้านหน่อยค่ะหนูขายก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปออนไลน์ค่ะเอา ฝากไปซื้อซอยอีพลอยไพลินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นล่านะครับไปซื้อซอยมันเนี่ยนะครับซื้อมาเห็ดไว้แต่โดนจนขึ้นล่าเบิดล่ะ มีแต่คนโง่เราซื้อไปกินกินแล้วก็ตายคนขายติดคุกนะครับ เสื้อที่ใส่คือผ้าเช็ดตีนอยู่บ้านข่อยเลยโอ้ยอีควยเอ้ย อืม เสื้อหากออกมาวันนี้มึงไปเช็ดตีนแล้วบ่ หนาวบ่หนาวเนาะสนะทีมขี่โม่เนาะ อืมสี่ศูนย์ มนปันเตเฮ็ด งอไปดิ อืม ส่วนเพิ่นเปิดตัวเพิ่นบ่มาพร้อมโมเพิ่นว่าสิมายิงคักๆขี่เครื่องบินเจ็ตพุ่นแล้วมาเพิ่น ยาแก้ปวดหัวกูปวดหัวบ่มึงบาดนี่ นูนเย็ดเพิ่นแห่งคัก <laughs> นูนเย็ดเนี่ยยิงลูกลูกโดดบ่ได้ดอกต้องยิงลูกวานข้าจะบ่ถือเป้า อืม สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมโอ้พี่น้องแฟนเพลง กวนตีนคือเก่านะครับผมก็ยังคล่องใจนะครับ โดนแล้วเนาะเอา แบบบ่ได้ไล่สดนะครับกับไทยระบออ้ายรูปท้ายรูปยังให้ดูเหมือน โปสเตอร์ข้างหลัง <laughs> แม่นอยู่ดอก <laughs> เสื้องามแท้กล้าใส่เบิดปีบ่ล่ะ <laughs> กล้าใส่เบิดละพี่โออืมใส่ฮอดหน้าพี่โอเอาบ่ซั่น อยากขี้มูกแดงบอกว่ายังโอโกดง กล้องน่ารักขอบคุณครับผม มาเด้อขัวเครื่องใน ยุงแนวกินแรงอืมอ่ะฟ้าวกินฟ้าวตายบักซัด ซ้ำโตมันก็บ่เป็นตาแซ่บพอตายมันเครื่องในมันสิมีหยังมีแต่เลือดมึงอะตัว เสื้อหรือผ้าเช็ดตีนพุ่นน่ะเพิ่นเว้า เอกนิต เฉมคาด่าคอยแน่พอมีแฮงบ่กล้าด่ามึงแล้วบ่คุยเพิ่นสิไปด่ามึงเนาะมันอยู่ได้สามแต้มแล้วบ่ครับอ้ายเอิ้นด่าเด็กเป็ด วงศกร เยาวราชนะครับเด็กเป็ดเป็ดกาบกาบนะครับเป็ดกาบแดงนะครับ เป็ดมันดังห้องมวนเนาะเคยเห็นปีศาจห้องบ่เต็มที่มันก็คำรามแบบ กับอีกทีมนึงกาบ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 นะ สงสารน้องมันอยู่ดอกนะครับผม อยากให้พี่ก้องด่าเมียครับบักแกบกูจะไปด่ามันอย่างเมียกูไม่ได้เห็นอย่างผิด สุดยอดครับวัยรุ่นยุคเก้าสิบ <laughs> พวกสันหลานหมานี่มันว่าตัวที่ตัวแดน บักแกบบักควยเอ้ย อืม ก้องปทุมราชเบิ้ลห้วยไร่ไปก่อนเด้อครับคุณอาครับเดี๋ยวเจอกันวันถ่ายหนังครับคุณอาวันที่ยี่สิบหกนะครับ ตรวจแล้วครับผมกลับมาก็เช็คแล้วนะครับตรวจโควิดแล้วนะครับก็ ไม่ติดนะครับผมรอดปลอดภัยครับ สวัสดีเสี่ยแปงนะครับผมหล่อไหมนะครับผมก็เป็นคำถามที่แบบว่าตอบง่ายมากครับผมหน้าเหมือนส้นตีนเลยครับเสี่ยแปงครับเสี่ยแปงเป็นคนหน้าส้นตีนหน้าหีนะครับผม ก็ไม่ไม่หล่อครับผมเสี่ยแปงครับ อ่า เบียร์น้ำข่อยจักแก้วบอจานกล้องเบียร์น้ำข่อยจักแก้วบอจานกล้อง เศร้าย่านเมียไป ไปก็ว่าขึ้นได้ คนซื้อเบียร์มันเป็นตาย่านนี่ได้บักวงศกร มึงมั่นใจบ่มึงเจ้าเมียซื้อเบียร์กูนั่นนะ อืม มึงถือส้นตีนเขาแล้วคนซื้อเบียร์นะมันก็สิอ่อนหวานอยู่ตอนบ่ทันไปแต่งมันนั่นน่ะ พอแต่งมันแล้วห่วยปีศาจนั่นน่ะปีศาจเบลนะมึงจำซื้อไว้เลยบักวงศกรย้อนทะเล เสื้อสีเขียวสวย เสื้อสีขาว อ่า ไอ้คือ ไอดอผมครับ <laughs> ไอดอ <laughs> ลักเคยเอ้ยไอคือไอดอผมครับ <laughs> ไอดอลไอดอลก็คือแบบว่าเออแบบว่าเป็นต้นแบบเนาะไอดอลนี่คือว่าหัวควยนะครับผมก็คือกูเปรียบเสมือนหัวควยของมันนะครับ อยากให้หมวยมาแล้วไปไปโอริโออยากให้พี่ก้องชมแก๊ปนะครับอ่ะสิย่อมาแก๊ปจังหน่อยนะครับมาแก๊ปก็เป็นศิลปินส้นตีนคนหนึ่งนะครับผมที่ บ่เฮ็ดเที่ยเลยนะครับที่จริงหน้าตามันดีเด้นะครับหน้าตารอเลยนะครับแต่ว่ามันเฮ็ดตัวส้นตีนแทนที่สิขายรอก็บ่เคยจักเทื่อดอกมันก็ไปเฮ็ดตลกโปกห้าเพิ่นนะครับจับคู่กับเมียเพิ่นยังคัก ลดสถานะคู่จิ้นเพิ่นว่าเพิ่นลดสถานะคู่จิ้นกับเมียเพิ่นเป็นแล้วสู่เป็นผัวเมียกันเนาะสู่ก็ลดสถานะคู่จิ้นแล้วเนาะสู่นำกันแล้วเนาะอืมเฮ้ยบักแก๊บบักควยเอ้ยมึงบ่กินตีนกูกระบุญแล้วบักซัดอ่ะตามที่น้องหมวยขอนะครับผม อ่าได้ยินในกล้องด่าแล้วมีความสุขซุ่มนี่ไปหาหมอแล้วเด้อสู อยากให้พี่ก้องชมปายนะครับ ปายเป็นคนที่หล่อเท่เหล่ท่อนะครับผมเป็นคนที่หล่อเท่ใส่ชุดอะไรก็เหล่ท่อก็หล่อเท่นะครับผมมูฟเมนต์ของเขานี่ก็ ดูเหมือน อ่าเทพบุตรหยุด ไม่ได้นะครับผมก็ผมก็ต้องชมนะครับเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะเดี๋ยวผมโดนส้นตีนแฟนคลับครับผมแต่น้องน่ารักนะครับไปไปน้องน่ารักนะครับแต่นุกธนดลส้นตีนหมานะครับผม ก็ดีแท้มือนี่นะครับแสดงว่ามึงเข้ามาที่หลัง อืม ก่อนหน้านั้นกูนำจนมุนอุ้ยปุ้ยแล้ววะเถอะ ไอ้กล้องดาวคนนี้นะครับขี้งอนขี้ไงขี้งอนไปไปพิมพ์ไปพิมพ์มันซื้อเฟซมึงไงมันให้คนอ่านออกก่อนไหมเออ สวัสดีครับเพื่อนก้องนะครับนายมอนลูกช้างน้อยนะครับเพื่อนแม่มึงสิใครเพื่อนมึงอยากมีเมียครับผมเออ อยากมีเมียโว้ยอยู่นะเพื่อนครับ เมียบ่เบายังก็อยากมีผัวเออเมียมันว่าอยากมีผัวแล้วเพิ่นก็หัวเพิ่นโอ้ยบอกควยเอ้ยเนาะเดี๋ยวมันมึง อืม เดี๋ยวมึงอยากกินตีนกูเนาะบักแกปเปอร์เอ้ยบักสัตว์ พี่ก้องลดสถานะบอนะครับ ทีมน้องเทพโคตรครับรับถ้วยทีมด้วย <laughs> รับถ้วยแล้วก็ทีมถ้วยบ่คือบางทีมครับผมเออถ้วยน้อยๆสลับผมขอเมียพี่ก้องได้ไหมครับพี่เอาลูกไปเมียพี่ผมขอนะครับ น่ะมุกเพื่อนนี่แพ้วพ้าวดอกเพื่อนบักแกปเปอร์เอ้ยมึงไปเคลียร์กับเมียมึงก่อนบักสัตว์ มึงมาขอเมียกูนะ อืมเขามาอ่านเม่นมาอ่านเม่นเขามาด่ากูแสดงว่ามึงมาทีหลังว่าฉัน <laughs> แมนกูบ่เคยเว้ามวนเลยมึงจะมาว่ากูเว้ามวนได้ไงเออจะจ้างงานคือท่าไงได้ครับเล่นโตครับบ่แม่นเล่นโตครับผม <laughs> บ่มีคนจ้างครับแปงที่นั่งอยู่เฮือนอยู่นี่กูบ่มีคนจ้างครับผมเออบ่แม่นว่ากูท่าใหญ่บ่ไปงานหรอกครับผม เขาบ่จ้างกูครับแปงมึงผู้นึงล่ะบ่จ้างกูน่ะ อืม เสี่ยแปงนี่น่ารักนะครับผม เสี่ยเสี่ยแปงน่ารักนะครับนอกจากน่ารักแล้วยังน่าหีนะครับผม ไอ้ ยกขาวโชว์โอนยี่สิบยกยกขาวโชว์อะไร อืม แต่งเพลงอย่างแมนยูเนี่ย ไม่ต้องแต่งดอกเทียมมา เพลงที่มหาอำนาจมันมันน่ะ ไม่ต้องใส่เพลงยากดอก จังไหนคนก็เสียทั้งโลกอยู่แล้ว มันแมนสิมา we the walk the walk alone the world we the walk we walk alone ด่าข่อยเนี่ย มันด่ามึงดอก หนาวบ่ครับซุมื้อนี้หนาวครับผม นะครับผมเพราะว่าชนะทีมเต็ดกาบนะครับ สี่ศูนย์ นะครับผม ร้านกาแฟคือเงียบแท้นะครับผมถ้าไม่อยากให้ร้านกาแฟผมเงียบมึงลองเอาเครื่องเสียงไปเปิดให้กูจักซิบรถมึงนู่นน่ะ อืมรถแห่ไปเปิดจักซิบรถนั่น ห่วย ชาวบ้านบ่ได้นอนพุ่นแล้วดังขนาดแล้ว คาเฟ่ได้หามึงว่าแม่นหน้าเวทีหมอลำมึงเสียมัน มวนอุปุ้ยสิบ่อีน่าเปิดอยู่บ่ครับไอ้กล้องคือเห็นแต่รถแล่นผ่านนะครับผม <laughs> เออกูเปิดอยู่ ไลฟ์สดมาเนี่ยได้จักบาทแล้วมื้อนี้ยังบ่ได้จักบาทครับผมเออ พอสิได้เงินนำซุมนี้ดอกเล่นคอนเสิร์ตหน้าเวทีก็บ่ได้ดอกมันเว้าซื่อๆน่ะเต็มที่ก็ได้แน่มะขามอืม พี่ก้องร้องเพลงจากเพลงแน่ห่วยมึงเป็นแม่เป็นพ่อกูบอกจะมาบอกกูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยขายของออนไลน์หาเงินส่งตัวเรียนค่ะฝากพี่ก้องเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะนะครับคุณพลอยไพลินนะครับก็เอาเป็นกำลังใจให้น้องนะครับน้องขาย ก๋วยเตี๋ยวเส้นขึ้นรานะครับก็ใครที่อยากตายก็ไปซื้อกับน้องได้เลยนะครับน้องพลอยไพลินนะครับผม กู้ภัยโต้งคุณพลศูนย์หนึ่งกตัญญูรู้คุณที่ไอ้เตรียมตัวไปช่วยน้ำท่วมครับโอ้เป็นกำลังใจด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผมน้ำท่วมแล้วนะครับช่วงนี้ก็ งาน งานหลายนะครับผมงานร้องเพลงบ่ครับ <laughs> บ่กับล่างถ้วยครับผม อืม อ้าวสู่อยู่ดีๆว่าเป็นตี้มาให้คนอื่นเขาด่าแต่ซุ่มปึกแมนปึกคักเนาะบักไส้บักสมประเซ็ดบักควยบักไส้ อืมเนี่ย เปิดเถิกโอนยี่สิบเปลี่ยนเสื้อใส่ลิเวอร์พูลโอนสิบบาทครับกูจะใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะบอกกูไปนอนเกือกหมามุ้ยดีกว่า หมามุ้ยยังบอกขั้นทำเสื้อลิเวอร์พูลแต่ว่ากูใส่ดูเถอะว่าพี่บอยท่าประจันซื้อให้กู อืม ทำท่าหักเมียให้ให้ให้ยี่สิบบาท เฮ็ดออกปลายอย่างหน้าไอ้กล้องแมนครับเฮ็ดออกหลายบักคักเลยครับ ไอ้กล้องคือรอเถอะจ้าโอ้ยเขาเจ้าฮู้กันเบิดโลกแล้วมีมึงผู้เดียวเราบ่ฮู้นะ กลับไทยมื้อใด เจอกันแท้น้องก้องผมกลับมาแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ไทยแล้วครับ มาฮอดวังเศร้านี่นะครับ บ่ไหวนะครับ ทุกอย่างดีเบิดพี่น้อง ที่พักอาหาร เออที่พักนะอยู่ไอ้อันที่พัก วิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับติอย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ย หาข้าวกินยาก ถือด้าเราค่อยนอนรับละไปแล้วอีตานท่านแน่ อืม นอนเกือกหมามุ้ยโอนสิบบาท <laughs> กูก็ว่าไปสละ กูสิอยู่ได้อยู่นอนเกือกหมามุ้ย ไอ้มีฟันกี่ซี่มีสามซี่ครับผม ซี่หน้ามึงแหละครับผม เมียน้อยไอ้อยู่ใสครับโอ้ยบักควยเอ้ยบ่มีดอก รักแมนยูครับผมโอ้นะครับพี่น้องแฟนเพลงเข้ามาทักทายกันนะครับ กาแฟห้วยไร่ลีน่าอร่อยบ่ครับใครกว่าเลียแป้นอยู่ดอกกูวะ แวะซื้อกินเนี่ย โอ้ยสูพี่ก้องดากูดาเบิ้ลระบักซัด อืม เสื้อสวยค่ะเขาหู้กันเบิ้ลโลกเสื้อสวยอยู่แล้วเสื้อแมนยูเนาะ เอาหิมะมาฝากมันแน่ แน่บอละอ้าย กูกำมา กำลงมาจากภูเขามั้ง ฮอดตีนเขา ละลายเบิด ไปเที่ยวสนุกไหมกะม่วนอยู่ครับผมแต่ว่าโอ้นอยู่น่ากินครับสู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก ไปต่างประเทศได้เจอฝรั่งบ่ครับโอ้ยแปลกเอ้ยมึงอีกละ เออที่เรื่องกระถือเขาบล็อกเฟซอีก แล้วก็จมกับพ่อใหญ่สิงห์น่ะว่าก็ถือ เฟซบุ๊กบล็อกเฟซบล็อกเฟซเบิ่งเพิ่นพิมพ์แต่ละอัน โอ้ยแปลกเอ้ยแปลกหน้าหี อืม ตาข่อยได้อ้ายมาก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 หนาววะเนาะสนามทีมเป็ดกากนะครับ สี่ศูนย์พุ่นนะ ชนะในแผ่นดินไทยด้วยนะครับของฝากไม่ต้องส่งมานะครับ <laughs> ครับพี่กอฟครับไม่มีของฝากเลยครับ หญิงพิยาธิดาอานแน่นะครับ เอิ้นซื้อน้องบีนะจ้าอีบีอีควย อ้ายครับ ยกสองนิ้วเอาลิ้นผ่ากลางให้เบิ่งนะครับโอนร้อยหนึ่ง <laughs> แล้ว เฮ้ยบักควยเอ้ยเออ มัน เฮ็ดแต่เดียวบ่ดูเป็นสัตว์เป็นกระบือแล้วบักสัตว์เอ้ย ขอเพลงไอ้เมียทนอย่างกูบ่แม่นเบิ้ลปทุมถ้วยนั่น อีหญิงกูอ่านมึงอะไรอีห่าอืมมึงสิมาพัดคำอย่างอยู่นี่ เจ้าดีดบอกคือเว้าดูแท้อยากดีดอยู่ซักชัยเฮราวันอยากดีดปากมึงนั่นน่ะ ผ่านไปอยู่ร้านกาแฟก็แต่บ่อยากแวะก็สร้างมึงครับอีตีกอีห่า <laughs> มึงก็บ่แวะเด็กน้อยแต่เนาะ มึงแวะให้กำลังใจเขาเนี่ยเขายังบ่ค่อยได้ขายอยู่หั่นน่ะ อืม เอ้ย เสืองามเลยครับงามเบิดละเสือกูน่ะ คือบ่มาเบิ่งไปอย่างสวิตเป้า วันเกิดเมียตัวก็ต้องพาเมียไปสักวันใจก็อยากเบิ่งนะครับ อันดับหนึ่งผลละเนาะแมนยูหวยอันดับหนึ่งเนาะเขาฮู้กันเบิดละเสียขาด <laughs> บ่ขาดเด้อเสือใหม่ๆเลย ขอดูเมียเจ้าเนี่ยเมียไปอาบน้ำอยู่ สวัสดีเบิ้ลห้วยไร่ซื้อกล้องครับ อย่าเอาซื้อผมไปเทียบกับบักคุ้ยนะได้บ่ครับผม อากล้องเอาลิ้นแง่หูดังเบิ่งเนี่ย บ่ถึงนี่ละเต็มที่แล้ว ไอ้ครับเอาลิ้นแตะดังโอนห้าสิบเก้าบาท บ่ได้ดอกบ่ได้เงินสุดดอก อืม คันกูเอาลิ้นใต้ดังบ่ได้เอาสิมึงเอาตีนมึงน่ะถีบหน้ามึงนะครับกูให้ห้าบาทเอาตีนมึงถีบหน้าเจ้าของให้กูเบิ่งด้วยน้องปายมานะครับแม่นครับหมวยก็อยู่นี่แหละครับผมไอ้กองย่านเมียบ่ครับนะครับบอกโจธวัชชัยนะครับย่านเมียบ่ไอ้บ่แน่ใจแต่ว่าย่านย่านอดเตะปากมึงบ่ได้นี่สูงนะครับบักโจธวัชชัยบักเบ้าไทยบ่คล่องนะครับขอเสื้อด้วยครับผมเอามาแลกกันครับกัปตันครับกัปตันช้างนะครับก็เอาเสื้อกัปตันช้างมาแลกกับเสื้อผมนะครับโจธวัชชัยนี่ก็เป็นเด็กน่ารักนะครับเป็นเด็กที่พูดไทยไม่ชัดนะครับเขาพยายามแล้วแต่ว่าแล้วก็เวลาเป็นเด็กที่ไม่มีไหวพริบนะครับอ่าแล้วก็ ไอ คิว ต่ำเป็นเด็กโง่คนนึงอะเป็นเด็กโง่คนนึงเสื้อ สี่พันหกร้อย บาทร้อย ร้อยสี่สิบยูโรมันเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบยูโรร้อยสี่สิบยูโรนะครับเพิ่งออกจากช็อปพอดีไปซื้ออยู่ฝรั่งเศสก็เลยซื้อซื้อมาเลยซื้ออยู่ปารีสขอดูแฟนพี่หน่อยโอนห้าบาทมันอาบน้ำอยู่โตจริงคือกวนตีนได้ครับไอ้เออเตะปากมึงได้พร้อมครับบักปื้มครับผมอืมฮ้อนยังครับยังบ่ฮ้อนบ่ตีลังกามึงเนี่ยกูแม่งกูไปกวนตีนสุกวนกูเข้าใจสุอยู่แต่ว่าสุกับกวนตีนกูคือกันนะแดงเดือดที่ไทยเสื้อแมนยูขายหมดก่อนหงโอ้ยมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมปีศาจแดงเนาะบ่แม่นเป็ดเป็ดแดงหงหงคนว่าหงหยังที่จริงเป็นนกเด้เป็นนกนกกับนกจิบเฟียงดอกนกจิบเฟียงขาเลียงห้อยๆนะครับทำทามาบอกว่าเจ้าของเป็นหงแดงหงแดงถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลจริงจะรู้ว่ามันไม่ใช่หงมันเป็นเป็ดมันเป็นนกนกจิบเฟียงอืมนกกระจอกนกกระจอกมาก <laughs> นกกระจอกเทศเลยนกกระจอกมากอืมบอกคิดค่าคนโอนห้าร้อยเอาเงินไปจ่ายค่านี่กยศถ้าบักฮาเห็นหน้าคือลิงในเบิ้งนะครับไอ้เบิ้ลกูนั่งอยู่ก็คือลิงพอตายแล้วกูต้องเห็นดอกไอ้กล้องมีเมียกี่คนครับคนเดียวครับอืมซื้อสวยครับขอซะนะครับผมบอครับผมบอให้ครับผมเอกพลสำราญมนนะครับโอ้เด็กกระโปงหมากูตัวนี้เด็กข้างไข่ตัวนี้แมนยูทำเป็ดสนาวเลยแม่นครับผมนกแตดแว่นครับผมอืมสิละทีมมันกากทีมเขาบ่ <laughs> ทีมเขาเนี่ยมาเที่ยวสวีเดนนี่มะที่พยายามอยู่ครับแม่นบอลพระอาทิตย์เที่ยงคืนประเทศไหนคือนอร์เวย์แม่นบ่อยากไปเบิ่งแสงเหนือนะบูลลี่หงอ่ะ <laughs> โธ่บ่ได้บูลลี่หงมันหงกันเลยมึงไปเบิ่งจับดีฮะว่ามันหงมันเป็นอันนั้นมันเป็นนกนกจิเฟียงมันว่าเป็นหงนะไปถามเขาที่หลังว่าเป็นหงนั่นน่ะเขาหัวเบิดมีแต่แฟนบอลสูนั่นแหละหงแดงหงแดงหั่นน่ะอืม เอาละ คานว่าละ วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของนูเยสหน่อยครับ ก็ ก็เราไม่ใช่นักกีฬาที่เล่นเก่งเนาะแต่ว่าเราก็เป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนแฟนบอลนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นูนเยสนะครับผม ก็อะไรที่นูนนูนก็เยสเลยนะครับผมนูนนะครับอะไรรีบๆก็อย่าไปเยสมันนะครับผมนูน อะไรที่มันนูนขึ้นมาก็เยสเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นูนเยสนะครับ เยสนูนนะครับเยสนูนนูนนูนเยสนูนเยสเยสนูนนะนะครับผมสำหรับนูนเยสนะครับผม เสื้อฮัตอิงติ้งนะครับ <laughs> ใส่เอกเอ็ดเนาะผมมักคนเป็นคนมักใส่เสื้อใส่เสื้อแบบ บอดี้สูทนะบอดี้สลิมไอ้ครับยกสองนิ้วเรียกอีกแบบบักคุ้ยกูยกแล้วบักคา ก็เจ้าไล่สู่ชีวิตแท็กเอฟซีก็สู่กับแม่นอยู่ดอก ซุมมาที่หลังก็หาว่ากูดิบ่สุภาพหาว่ากูว่าบ่ม่วนกับแฟนเพลง ซุมอยู่ก่อนก็ฮู้แล้วว่ากูต้องโดนอย่างนี้ ไอ้กล้องด่าผมนะครับผมกินเหล้าบ่แซ่บนะครับผมไปกินขี้ซะครับบักละไปกินขี้แล้วกินเหล้าบ่แซ่บถ้ากินเหล้ายังบ่แซ่บจะไปกินขี้ซะมึงน่ะ อืม เอ้าหักแพงแบ่งปันพี่น้องทุกคนครับมีคำพูดใดกริยาใดไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับเป็นคำพูดที่สนุกสนานเฮฮากันนะครับผมเลิฟๆนะครับมีโอกาสจะมากวนส้นตีนใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมก้องห้วยไร่ขอกล่าวคำว่าตีนไปกินบักสัตว์
อะไรคะ ทำไมไม่ใส่เสื้อคะ จ๋า อะไรคะ เปียกแล้วเหรอ ไม่หนู